สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าเดียโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปจะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon eBay เรามีเครื่องมือนะฮะ หาสินค้าขายดีกดปุ๊บ มีทุกหมวดเลยรู้เลยว่าอะไรขายได้ขายดีบวกกับเทคนิค ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเออที่ผมเจอมาเนี่ยขายได้หนึ่งชิ้น แต่พอเราไปเจอเทคนิคเนี่ยเราจะได้มั่นใจมากขึ้นว่าธุรกิจนี้มันขายได้บน eBay จริงๆนะครับ แต่ก่อนอื่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะโอ๊ตออนไลน์นะครับ วันนี้เรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ เดี๋ยวนะฮะกลุ่ม Open Chat ก่อนนะครับ กลุ่มนี้ฮะนี่มีข่าวสารนะครับ มีคลิปนะฮะ คนที่ติดตามโอ๊ตออนไลน์เอ่อ ไลน์ Official Account เนี่ยคุณจะได้คลิปไม่ครบ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มนี้ครับ ทันทีที่อัปเดตคลิปนะครับของโอ๊ตออนไลน์จะเติม มีข่าวสาร eBay Amazon เราจะคุย เพราะฉะนั้นเชิญเพื่อนๆครับ ทั้งเรียนทั้งไม่เรียนเข้ามาได้หมดเลยนะครับ ตามติดข่าวสาร eBay Amazon นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลย หรือไปที่เอ่อ ไลน์ Official ของ โอ๊ตออนไลน์นะครับ คลิกสอบถามเข้ามาว่า เออ อยากเข้ากลุ่มทำยังไงคะ ขอลิงก์หน่อยครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ จัดให้จัดเต็ม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้ฮะ เอานี่ uncensor เลย Mac แต่ชิ้นเนี้ย คนนี้ที่ผมไปเจอมานะครับ หนึ่งโซ แล้วก็ สี่ร้อย ก็โอเคนะ แต่นิดนึงฮะ ช่วงนี้ช่วงโควิด ผมบอกเลยว่ามันไม่โอเค ถ้าจะส่งในราคาบุกส่งตามนี้นะครับ ไม่รอดนะ อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอหลังโควิดนะครับ เพื่อนๆกลับมาขายใหม่ได้ ผมก็เลยเอาไปหาเทคนิคเครื่องมือนะฮะ นี่ก็เจอตัวนี้ก็แม็กเหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้ขายไปแล้วถึง สามร้อยยี่สิบเก้า โซเห็นไหม คือตอนแรกเราเจอก่อนเออชิ้นสองชิ้น แต่ถ้าเกิดเราไปใช้เครื่องมือหาเนี่ย เพื่อความมั่นใจว่าธุรกิจนี้ขายดีจริงไม่จริงนะครับ ขายได้ถึง สามร้อย กว่าโซแล้วนะครับ แล้วก็ออกเรื่อยๆเหมือนกันนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังโควิดนะครับ ตัว Mac ลูก Mac เนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay นะครับ ที่แชร์เครื่องมือกับ oatonline นะครับ ขอเฉลยมาได้ที่โค้ด ยู หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ พี สาม จัดมาจัดไปนะครับอ่าเดี๋ยวปิดรูปก่อน เดี๋ยวเปิดเยอะ งงนะอ่ะ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับผมเรามีโปรโมชั่นนะ ช่วงนี้เรียน Amazon บวกเครื่องมือแถม สาม ปี แถมคอร์ส eBay ด้วยนะ ถ้าสนใจเพราะว่าช่วงนี้ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆ คงไม่อยากเรียน eBay ไปเสร็จแล้วปุ๊บ มันขายไม่ได้ มันติดปัญหาโควิดนะฮะ ก็เลยเป็นคอร์ส Amazon แถม eBay ให้ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ การติดต่อ oatonline นะครับ หนึ่งนะฮะ อ่า ไปที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนได้ทันทีเลย พิมพ์เองก็ได้ ไปที่ไลน์ของคุณนะ พิมพ์แอดข้างหน้า อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ ตามด้วย oatonline O A T O N L I N E นะครับ แอด oatonline โทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ โอ๊ตออนไลน์ทำคลิปขึ้น eBay Amazon ทุกวันผ่าน YouTube ช่องโอ๊ตออนไลน์นะครับ แล้วก็เรามีหลายรายการแล้วนะฮะ ตามติดชีวิตคนทำ Amazon โอ๊ตออนไลน์ทอล์ก แล้วก็แชร์สินค้าไอเดียยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ โดยการ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีช่องทางอื่นทางโซเชียลอีกนะครับ มี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ Instagram ที วี โอ๊ตออนไลน์ ก็ฝากเพื่อนๆ follow ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ